ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับ วิถีอาร์ม จะพาทุกท่านไป วัดตะเคียน นนทบุรีครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงตรง จะใกล้ถึงตลาดน้ำวัดตะเคียนแล้วนะครับโอ้โหรถติดครับฝนตกด้วยครับ เดี๋ยวไปถึงตลาดน้ำเดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันข้างในมีอะไรครับผม ครับเราเข้ามาบริเวณ ในวัดแล้วครับ วัดตะเคียนนะครับนนทบุรี นี่ครับ ใครมาก็เข้ามาสักการะได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณในวัดครับ ก็มีการทำบุญเยอะแยะมากมายครับ นี่ครับแล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับใครมา มีที่ทำบุญอีกหลายที่นะครับ แล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับ โอ้ดูบรรยากาศครับ ตลาดน้ำวัดตะเคียน ของขายเยอะแยะเลย ผักก็เยอะครับ มีพืชผักด้วย นะครับมีขนมหวานด้วยนะครับขนมหวาน ยังมีเรืออยู่นะครับ วิถีที่นี่ ยังใช้เรือในการมาขายของครับ ครับ มีนักร้องด้วยนะครับผม ขนมขนม นี่เหมือนเป็นโรงครับมีมีที่นั่งด้วย เนี่ยเป็นผลไม้ นี่เป็นขนมหวานครับ มาครับเที่ยงนี้ครับหอยทอด อืม หอยทอดครับ ครับ หอยทอดอร่อยมาก คำสุดท้ายหมด หมดเป็นที่เรียบร้อย อร่อยครับ หอยทอดตลาดน้ำวัดตะเคียน